มีคนกระทำประมาทเป็นเหตุให้ คุณแตงโมถึงแก่ความตายนะครับ
สองก็มีที่ปรึกษากฎหมาย นะบอกว่าจะสาวผู้บงการคือทนายก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายอยู่แล้วส่วนคนจะทำเป็นเรื่องของผู้ที่กระทำทนายไม่ได้ไปก่อเหตุผู้บงการไม่ได้ไปก่อเหตุ นะเป็นคนที่บงการอยู่เบื้องหลังพยายามจะเอาผิดได้ไงผมงงเอาผิดได้ไงไปขู่น่าจะขู่เอาผิดอะไร นะฮะตอนนี้ก็คงเห็นชัดไปเอาผิดเขาไม่ได้ นะครับคดีนี้ยังใช้เวลาอีกนานไหมยังใช้เวลาอีกนาน อยู่ที่รัฐบาลด้วยรัฐบาลแม่นยำไม่สายก็ลากไปดีเอสไอ ว่ากันต่อ ถ้าจบแค่นี้ นะฮะจะปล่อยให้เรื่องของราคาน้ำมันสินค้าแพงกลับมาเล่นงานรัฐบาลในช่วงก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจก่อนการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็ แล้วแต่ สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์ม ของสำนักข่าว Vihoknews นะครับ มีคนตั้งคำถามกับผมตกลงเรื่องคดีแตงโมมันเอายังไงมันจะเป็นยังไง มันจบลงยังไงจะเป็นอาชญากรรม นะเป็น คดีฆาตกรรม นะหรือว่าเป็นอุบัติเหตุซึ่งตำรวจสรุปว่าเป็นคดีอุบัติเหตุ นะครับทำไมไม่เป็นฆาตกรรมอ่ะอยากให้เป็นฆาตกรรมจังเลย นะครับ ข้อสงสัยมากมาย นะ บินบรรลือฤทธิ์ก็ไม่เชื่อคนนั้นคนนี้ก็ไม่เชื่อ นะทนายจากเชื่อก็เปลี่ยนเป็นเชื่อตกลงมันยังไงกันแน่ไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์ แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ดำเนินคดีในข้อหาหลักคือ มีผู้กระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายนะครับ บางท่านสงสัยว่าเอ๊ะเป็นอุบัติเหตุไหมผมยืนยันนะฮะ อุบัติเหตุอาจจะหลายคนเข้าใจได้ว่าอุบัติเหตุอาจจะเป็น เรื่องการที่คุณแตงโมประมาทตกน้ำเองผมยืนยันว่าไม่ใช่นะฮะเรามีพยานหลักฐาน เชื่อมั่นแล้วก็สั่งฟ้อง ว่ามีคนกระทำประมาทเป็นเหตุให้ คุณแตงโมถึงแก่ความตายนะครับ
เมื่อวานนี้ก็ไปแจ้งความไป2 คนแล้ว นะคนปากดี นะคนหนึ่งก็เป็นอดีตดารา คนอดีตคนใกล้ชิดคุณแตงโมนะอยู่ดีๆก็มาด่าผม ก็จัดให้1 คดีไป จุกรูไป1 คดี ส่วนอีกคนก็คือนายศรีสุวรรณนักร้องไปไงจัดให้1 คดีไป เดี๋ยวกลับไปก็ ดำเนินคดีต่อนะครับ นะชีวิตผมมีความสุขนะกลับไปเดี๋ยวผมก็ไปแจ้งความดำเนินคดีต่อเพิ่มคนดังนะ ที่ออกทีวีบ่อยๆโดยเฉพาะพวกที่ออกรายการโหนกระแสเนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่นในพวกนี้ นะเดี๋ยวกลับไปก็ดำเนินคดีต่อ พอแจ้งความเสร็จก็ไปไงนั่งดื่มไวน์ เป็นไงอะไรอิจฉาริษยาผมเลย นะครับสบายเดี๋ยวกลับไปก็ดำเนินคดีต่อเพราะมาด่าผม หลายเรื่องผมก็ ดำเนินคดีแค่นั้นเองคือ
กระบวนการวิเคราะห์ตำรวจสรุป เป็นคดีอุบัติเหตุ ประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายมีการให้ข้อมูลเท็จก็แจ้งความเท็จ นะครับไม่มีใบอนุญาตเรือก็แจ้งข้อหาไม่มีใบอนุญาตเรือไม่ต่ออายุไม่มีใบอนุญาตขับขี่ เรือก็ดำเนินคดีตามกฎหมายไป นะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับคนไม่พอใจก็เกิดขึ้นคนพอใจก็พอใจคดีแตงโมเป็นประเด็นที่ Talk and Town มากันเวลาหลายเดือนต่อมาก็มีการไปร้องเรียนไม่ต้องไปร้องเข้าสู่ DSI ไม่พอใจไปร้องเอาผิดหมอชันสูตรพลิกศพได้ยังไงเป็นแบบนี้ไปร้องแพทยสภานู่นนี่นั่นตบตาประชาชนแหกตาแล้วว่ากันไป ทนายก็ไปฟ้องไอ้พวกหิวแสง นะฮะไปด่าทนายทยะ ดำเนินคดีตามกฎหมายกับคนเหล่านี้ นะฮะ แล้วก็ดำเนินการ เอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องอดีตผู้พิพากษาก็บอกว่าแน่จริงก็มาฟ้องผมด้วยสิผมท้าให้ฟ้องเลยมาฟ้องเลยไปฟ้องเราลงเลยก็เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นในเชิงปรากฏการณ์ ยาวนานขู่กันไปขู่กันมาเป็นข่าวทุกวัน ในเชิงงานสังเคราะห์คดีแตงโมเป็นยังไงนะก็อย่างที่ผมเรียนนะจำเป็นต้องเอามาเล่นก็เป็นข่าวกันในช่วงระหว่างไหน นะครับในช่วงที่ประเทศต่างๆกำลังเผชิญกับสภาวะที่เรียกว่าสงคราม ที่ใช้ยูเครนเป็นสมรภูมิสิ่งที่ตามมาก็คือ ข้าวยากหมากแพงของแพงสินค้าแพงอาหารแพง ถ้าไม่เอาเรื่องเหล่านี้มากลบ คนก็จะฆ่าตัวตายมากขึ้นเหมือนอดีตที่ผ่านมาเพราะสถานการณ์ตอนนี้เจอทั้งโควิด เจอทั้งสงคราม หนักกว่าปี 2540 ด้วยซ้ำไป ยิ่งกว่าฟองสบู่แตกด้วยซ้ำไป มันเป็นปัจจัยที่เราไม่สามารถจะทำการควบคุมได้ เพราะเป็นปัญหาของต่างประเทศเป็นเรื่องของช้างสารที่มันชนกัน เรามันหญ้าแพรกย่อมได้รับผลกระทบเอาละ เรื่องคดีแตงโม นะครับตำรวจตัดสินมาแบบนี้ จบหรือยังผมเรียนมาตลอดว่ายังไม่จบหรอกต้องใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีเนี่ยจบ ทำไมยังไม่จบอ่ะ ทำไมอยาก จะให้ตำรวจเนี่ย ดำเนินคดี ฆาตกรรม นะฆ่าอำพรางศพจัง นะ ผมเรียนหุ้นส่วนก่อนนะ การที่จะไปดำเนินคดีใครโดยเฉพาะคดีอาญาเนี่ย มันต้องมีพยานหลักฐานมีประจักษ์พยานพยานแวดล้อม นะครับให้ชัดเจน นะเป็นหลักเบื้องต้นเลย ในการสอบสวนนะถ้าไม่มี ไปกล่าวหาให้ร้ายผู้อื่นได้รับโทษทางคดีอาญาเนี่ยนอกจากจะมีความผิดตามมาตรา 157 แล้วยังมีข้อหาอื่นๆที่เกี่ยวข้องอีกถ้าเป็นพนักงานสอบสวน คดีนี้ความจริงมันคืออะไร มันมีเหตุการณ์บางประการเกิดขึ้นบนเรือก่อนที่แตงโมจะตกลงเรือ นะครับ ส่วนจะไปโดนนั่นโดนนี่ก็ แล้วแต่แต่มันถึงขั้นที่ว่าเข้าสู่กระบวนการฆาตกรรมหรือไม่ ไม่ถึง เอาตรงๆนะครับไม่ได้เป็นเรื่องของการฆาตกรรมแต่เป็นเรื่องของความประมาท นะครับ ทีนี้ทำไมบางคนสงสัยแม่แตงโมทำไมให้จบอยากให้จบลงจะไปเรียกเงินตั้ง30ล้านตกลงแม่อยากได้แค่เงินเหรอไม่ต้องการความยุติธรรมให้ลูกเหรอ คือต้องพูดในหลักความจริงนะ จะได้เงิน1บาทหรือไม่ได้เงินสักบาทหรือได้เงิน30ล้าน100ล้านพันล้านก็แล้วแต่ ประเด็นสิ่งแรกที่ควรรู้คือแตงโมไม่ฟื้น นะครับยังไงก็ไม่ฟื้น อันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงก่อนนะ ประการที่2ในโซเชียลคนหนึ่งพูดอย่างคนหนึ่งพูดอย่างใช้หลักอะไรเป็นสำคัญความเชื่อ ผมเชื่อว่าอย่างนั้นผมเชื่อว่าอย่างนี้ผมเชื่อว่าไปทางโน้นผมเชื่อว่าไปทางนี้ แต่ พยานหลักฐาน มันมุ่งเรื่องของความจริง ตั้งข้อสงสัย พนักงานสอบสวนก็อธิบายเรื่องของสงสัยนักข่าวก็ถามเนี่ยคดีบาดแผลที่เกิดขึ้น ตามลำตัว ของผู้หญิงผู้ชายคนบนเรือเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยมีการสอบสวนไหมว่ามันเกิดจากอะไรตำรวจหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังตกลงมันเกิดจากอะไรกันแน่วะ นะฮะ ตำรวจก็บอกว่าไม่ได้สอบสวนเรื่องนี้เพราะอะไรมันไม่มีบาดแผล นะฮะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น และอีกอย่างกล้องวงจรปิด ผมเล่าให้ฟังนะที่หุ้นส่วนเห็นกันออกมาเยอะแยะเต็มไปหมดปล่อยกันมาโอ้รายวันทุกนั้นวิเคราะห์คนนี้วิเคราะห์มาจากไหน ท่านทราบว่ามาจากไหน มาจากตำรวจ ตำรวจเป็นคนปล่อย มันเป็นหลักอะไร เป็นหลักการ เขาเรียกว่าเป็นหลักการทำคดีในรูปแบบใหม่โดยใช้นิวมีเดียเป็นเครื่องมือ ในการกดดันคนร้ายเพื่อให้คนร้ายใช้ในการสารภาพทำมาตั้งแต่ยุคสมัยหวย30ล้านเป็นต้นมาอันนี้ต้องเข้าใจหลักก่อนเพื่อกดดันคนร้ายให้สารภาพจนเป็นที่มาของการให้ปากคำไม่ตรงกันโดยมีการแจ้งข้อหาในข้อหาให้การเท็จได้เนี่ยอันนี้ต้องเข้าใจหลักของตำรวจ นี่คือหลักการสืบสวนสอบสวน ในรูปแบบใหม่หรือเรียกว่า New Media เป็นเครื่องมือในการสืบสวนสอบสวนคลิปต่างๆจึงโผล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเพจต่างๆโผล่มาผมไปดูเพจตำรวจทั้งนั้นน่ะ ที่ใช้ในการทำการข่าวของตำรวจโผล่ขึ้นมาเพจตำรวจทั้งนั้นน่ะ นะครับคดีนี้จบหรือยัง ถ้ามีพยานหลักฐานเพิ่มเติม นะฮะ ครอบครัวสามารถเอาพยานหลักฐานนั้นฟ้องตรงต่อศาลได้ถึงจะมีคำพิพากษาออกมาแล้วก็ตามนะ ชั้นต้นศาลอุทธรณ์ตัดสินไปเรียบร้อยนะประดาทำให้ผู้เกิดความตายแล้วหลักฐานไปเจอในภายหลังเฮ้ยมันมีคดีฆ่าคนตายมีหลักฐานฆ่าคนตายสามารถไปดำเนินการได้ แต่คดีนี้มันอีกยาว ทำไม นะครับเขาต้องไปบวช นะทำไมนะเขาต้องจะจ่ายเงินชดเชย ในส่วนของ คนที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาโดยมี6คนเนี่ย ผมเคยเรียนไปแล้วหนึ่งเขาเรียนจบกฎหมายสองเขามีที่ปรึกษากฎหมาย นะบอกว่าจะสาวผู้บงการคือทนายก็เป็นที่ปรึกษากฎหมายอยู่แล้วส่วนคนจะทำเป็นเรื่องของผู้ที่กระทำทนายไม่ได้ไปก่อเหตุผู้บงการไม่ได้ไปก่อเหตุ นะเป็นคนที่บงการอยู่เบื้องหลังพยายามจะเอาผิดได้ไงผมงงเอาผิดได้ไงไปขู่น่าจะขู่เอาผิดอะไร นะฮะตอนนี้ก็คงเห็นชัดไปเอาผิดเขาไม่ได้ นะครับคดีนี้ยังใช้เวลาอีกนานไหมยังใช้เวลาอีกนาน อยู่ที่รัฐบาลด้วยรัฐบาลแม่นยำไม่สายก็ลากไปดีเอสไอ ว่ากันต่อ ถ้าจบแค่นี้ นะฮะจะปล่อยให้เรื่องของราคาน้ำมันสินค้าแพงกลับมาเล่นงานรัฐบาลในช่วงก่อนการอภิปรายไม่ไว้วางใจก่อนการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครก็ แล้วแต่ท่าน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วย
หากสยามพินาศลง ไทยอยู่ ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย
ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรตินาม ใครร้านใครรุก ก้าวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมสละ สิ้นแล เสียชีพไป เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรตินามก้อง เกียรติ หากสยามยังอยู่ ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คง ชีพ ด้วย
หากสยามพินาศลง ไทย